แผนเทรดวันนี้นะครับสนับสนุนโดย โบรก Eightcap ผู้นำด้านเทคโนโลยีการเทรดเป็นโบรกเกอร์สัญชาติ Australia นะครับให้บริการมากกว่า สิบสาม ปี แล้วก็ยังมี top license อย่าง เอ ซิก โด่งดังในสายการเทรดทองสุดๆนะครับด้วยค่า spread เฉลี่ย สิบสอง จุด แคบที่สุดในตลาดแล้วก็ยังไม่มีค่าคอมมิชชั่นเพิ่มเติมอีกด้วยนะฮะไม่ว่าเราจะเป็นสาย Scalping Sniper หรือว่า Day Trade เนี่ยไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็สามารถเทรดได้ลื่นไหลด้วยระบบเสถียรสามารถออกออเดอร์ได้ไวมากระดับ สี่ มิลลิวินาทีนะฮะไม่จำกัดระยะเวลาถือออเดอร์อีกด้วยเราสามารถเทรดชนข่าวได้สบายนะฮะและที่สำคัญเป็นเจ้าแรกๆที่พานักเทรดไทยเนี่ยทำการเทรดได้บน TradingView ถ้าเราเทรดทองอยู่แล้วนะครับต้องนึกถึง โบรก Eightcap ทุกคนสามารถสมัครเข้าร่วมเทรดกับ โบรก Eightcap ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับสำหรับ trader ชาวลาวสามารถเทรดกับ Eightcap ได้แล้ววันนี้เปิดบัญชีง่ายๆเพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวก็สวัสดี trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมก็สำหรับแผนของเมื่อวานนะครับที่ผมให้ไว้ก็จะเป็นช่วงโซนนี้นะครับโซน buy นะแต่ว่ากราฟราคาเนี่ยเขาย่อลงมาไม่ถึงนะครับก่อนที่จะกลับตัวขึ้นไปยาวเลยนะตรงนี้นะครับแล้วก็มีผมดัก sell ตรงนี้นะครับชุดหนึ่งนะก็ลงมาได้ระยะหนึ่งนะกราฟก็กลับขึ้นไปชนหน้าทุนนะก็ได้ประมาณ สองถึงสามร้อย จุดนะฮะหลังจากนั้นผมก็มีโซน sell เพิ่มเติมนะครับแล้วก็โซน sell ชุดนี้มันจะมีจุดที่แพ้อยู่นะครับหนึ่งออเดอร์นะครับแล้วก็มีออเดอร์ buy นะครับที่ชนะไปนะครับผมก็อัปเดตอยู่ใน Telegram นะครับอ่านี่ออเดอร์แรกนะครับที่ผมให้ sell ไปนะครับร่วงไปประมาณ สองถึงสามร้อย จุดนะผมก็ได้มีการแบ่งเก็บไปแล้วก็กันทุนไว้กราฟก็กลับขึ้นไปชนหน้าทุนนะฮะอันนี้ก็กำไรนะเก็บไปนิดเดียวเองนะฮะอันนี้ก็เป็นออเดอร์ที่สองนะครับออเดอร์ที่สองเป็นออเดอร์ buy นะครับผมเข้าเทรดแล้วก็อัปเดตเลยนะครับจุดนี้นะครับจุดนี้ก็ไปตามไปตามระยะที่คาดหวังนะครับประมาณ สามถึงสี่ร้อย จุดเนี่ยนะฮะแต่ว่าผมก็กันทุนไว้นะแล้วกราฟก็ขึ้นมาถึงอ่าโซนปัจจุบันผมก็ยังไม่ได้ปิดนะครับเหลือ ศูนย์จุดสอง นะฮะอ่าออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ที่แพ้ไปนะครับ เอส แอล ไปนี่เป็น เอส แอล นะครับก็แบ่งกำไรบางส่วนครับเทรดนะครับอันนี้ออเดอร์ buy นะครับที่ผมให้ไว้นะครับก็ดีดขึ้นมาค่อนข้างไกลนะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งออเดอร์นะครับที่ผมตั้ง sell limit ไว้นะครับที่ สามสิบสองจุดสี่สาม นะจุดนี้กราฟก็ขึ้นไปเกี่ยวนะฮะก็หวังว่าทุกท่านน่าจะได้ของกันนะฮะอันนี้ก็กำไรที่ได้จาก My Pending นะครับกราฟก็ลงไปช่วงนี้ประมาณเจ็ดร้อยจุดนะครับก่อนที่จะดีดกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะฮะ อันนี้เป็นออเดอร์สุดท้ายนะครับ ก็คือช่วง ห้าสิบ นะครับ ก็คือโซนโซน sell ด้านบนนี้นะฮะ กราฟราคาก็กลับตัวที่อ่าโซน ห้าศูนย์ห้าเจ็ด นะที่ผมให้ไว้นะครับ กราฟก็ร่วงลงมาไกลพอสมควรเลยนะฮะ ถ้าเราวัดจากอ่าแค่ ห้าสิบ นะครับลงมาเนี่ยประมาณพัน พันเก้าร้อยจุดเลยนะครับ ล่าสุดนะ อ่าชุดนี้ ก็ได้กำไรพอสมควรนะครับ ก็หวังว่าหลาย ๆ ท่านถ้าเกิดว่ามีการวาดโซนวาดแผนตามที่ผมให้ไว้นะครับ ก็น่าจะมีได้ของกันไปพอสมควรเลยนะครับสำหรับเมื่อวานเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาวางแผนเทรดวันนี้กันต่อนะครับ ว่ากราฟราคาเขาจะมีแนวโน้มปรับตัวไปในทิศทางไหนต่อได้บ้างนะฮะ อ่ะเคลียร์ไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่ เอช หนึ่ง เลยนะฮะ ล่าสุดนะครับ เอช หนึ่ง เขาขึ้นมานะฮะ ชุดนี้อ่า test แนวต้านในอดีตนะครับ ตรงนี้เป็นเคยเป็นแนวรับในอดีตด้วย แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแนวต้านนะครับ กราฟก็ test แนวต้านนี้แล้วก็มีการพักตัวลงมานะฮะพักตัวลงมานะครับเขาจะพักตัวลงไปที่ไหนได้บ้างนะครับ เราก็ต้องหา โซนอาจจะเป็น time frame ใหญ่หน่อยนะในการ เฝ้ารอนะฮะจุดนี้นะโซนที่น่าสนใจล่าสุดที่กราฟกำลัง test แต่ว่าโซนนี้ก็ค่อนข้างเสี่ยงนะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นรอบ retracement ของ เอช หนึ่ง เนี่ย เขาจะ retracement อย่างน้อย discount นะครับโซนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ประมาณนี้นะ เอช หนึ่ง โซนนี้จะเป็น แนวรับนะครับ แนวรับของ เอช สี่ นะครับในอดีตก็จะเป็นแนวรับนะฮะเพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะเป็น key level นะฮะ ที่น่าสนใจ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะฮะแล้วก็โซนต่อไปนะครับโซนต่อไปผมก็จะมี ช่วง สามสามหนึ่งสี่ ถึง สามสามศูนย์สอง อันนี้อาจจะไกลกันนิดนึงนะฮะประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุดนะฮะอันนี้เป็นโซนจาก time frame ใหญ่นะฮะ จาก เอช หนึ่ง นะฮะชุดนี้ถ้ากราฟลงมานะครับเราดูแสงกลับตัวที่โซนนี้ ตรงนี้เป็น key level นะครับโซนแนวรับนะช่วง สามสองถึงสองสี่ นะตรงเนี้ยถ้ากราฟพักตัวลงมาแล้ว มี โครงสร้างกลับตัวจาก time frame เล็กนะครับอย่างเช่น เอ็ม ห้า หรือ เอ็ม หนึ่ง หรือ เอ็ม สิบห้า อะไรแบบนี้นะ ชุดนี้นะครับน่าสนใจ ถ้าชุดนี้ไม่มีโครงสร้างกลับตัวนะครับ เราก็ ไปรอโซนด้านล่างนะฮะ ประมาณนี้เลยนะสองโซนนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ แล้วถ้ากราฟขึ้นไปต่อเนี่ย เขาจะขึ้นไปไหนต่อได้บ้างนะฮะชุดนี้ก็น่าจะเป็นโซนนี้ฮะเดี๋ยวผมเอาแนวต้านเดิมออกนะสามสามหกหกถ้าเราดู เอช หนึ่ง นะครับ จะเห็นตรงนี้เป็นอ่าเป็น gap ราคานะฮะตรงนี้เห็นไหมฮะเป็นโซน gap กราฟอาจจะขึ้นมาเก็บโซนนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราได้ของชุดนี้เราก็ลุ้นสามารถลุ้นได้นะครับ เป้าแรกเนี่ยอาจจะมองไปที่ high ก่อนนะครับ high เดิมช่วงนี้นะประมาณ ห้าสี่ นะเป้าต่อไปก็คาดหวัง หกหก ประมาณนี้ นะครับ ถ้าขึ้นจากโซนนี้นะ หรือโซนด้านล่าง อ่าโซนด้านล่างเนี่ยเป้าแรกก็อาจจะเล็ง supply ล่าสุดที่ส่งราคาลงไปถึงโซนนี้นะครับ เป้าต่อไปก็ high เป้าต่อไปก็ หกนะครับ ประมาณนี้ เบื้องต้น แผนเทรดวันนี้น่าจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากราฟเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงไปจากนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ วาดกราฟแล้วก็อัปเดตให้อีกทีในกลุ่ม Telegram นะครับ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่ม Telegram นะครับ ก็สามารถกดเข้าร่วมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไป สวัสดีครับ